นายสหชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอวังโป่งเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดพิชิตคุณธรรมโดยสถานีตำรวจภูธรวังโป่งร่วมกับพระอธิการเฉลียวธีระปัญโยเจ้าอาวาสวัดอรุณรัศมีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันจัดทำโครงการเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดพิชิตคุณธรรมขึ้นณอาคารอเนกประสงค์วัดอรุณรัศมีหมู่ที่ 13 ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงระหว่างวันที่ 13-18 พฤศจิกายน 2560 รวม 5 คืน 6 วันเพื่อทำการฝึกอบรมให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในพื้นที่ของอำเภอวังโป่งซึ่งมีสถานศึกษาที่มีความประสงค์ส่งนักเรียนเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 10 โรงเรียนรวมทั้งหมด 227 คนด้านพันตำรวจเอกเดชาโชติเฉลิมกุลเดชาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่งกล่าวว่าการจัดโครงการนี้จัดขึ้นมาเป็นปีที่ 3 แล้วเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพและบทบาทให้เด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดและป้องกันการทะเลาะวิวาทในกลุ่มเด็กและเยาวชนต่างหมู่บ้านเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนประชาชนท้องถิ่นหน่วยงานและองค์กรเอกชนในส่วนงานของตำรวจด้านนางสาวสมทรงสิทธีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลวังโป่งได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำ CPR หรือการปั๊มหัวใจกู้ชีพได้เข้าร่วมจัดให้มีการอบรมความรู้การช่วยฟื้นคืนชีพให้กับเยาวชนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เรื่องการฟื้นคืนชีพและสอนขั้นตอนการปฏิบัติให้กับเยาวชนที่เข้ารับการอบรมตลอดจนครูฝึกที่ปฏิบัติงานมีการอบรมให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติทั้งนี้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลยังเน้นถ้าเจอเหตุการณ์จริงให้โทร 1669 แล้วทำขั้น CPR หรือการปั๊มหัวใจรอจนกว่าเจ้าที่กู้ชีพไปถึง